ว้า สูงจังเลย นั่นเป็นหอนาฬิกาแห่งเดียวในเขตปกครองนี้ครับ เสียใจด้วยนะครับที่มันไม่มีทางขึ้นไป เพราะอย่างนั้นอย่าคิดอะไรบ้า ๆ ล่ะครับ ไม่ได้คิดอะไรสักหน่อยค่ะ ว่าแต่คุณกินของพวกนี้ได้ด้วยสินะ ตอนแรกผมกังวลนิดหน่อยเพราะเป็นอาหารของชาวบ้าน แต่ไปกินที่ร้านคนก็เยอะเกิน อย่าห่วงเลยค่ะของพวกนี้มันอร่อยในแบบของมันอยู่แล้ว ที่ผ่านมาเราก็ต้องกินทุกอย่างที่พ่อแม่หาให้ ขะ ขอโทษ คิดว่าแค่ขอโทษมันจะจบรึไง ถ้ารถม้าของฉันเกิดลอยขึ้นมา แกจะรับผิดชอบยังไง ดูสภาพซอมซ่อของแกซะก่อนสิ ขะ ขอโทษครับ ฉันต้องทำให้แกไม่สามารถมาเดินเพ่นพ่านแถวนี้ได้อีกเลย ขุนนางแบบนี้ก็มีอยู่ทุกที่เลยแฮะ รีบย้ายไปที่อื่นก่อนที่คนจะมามุงกันดีกว่าครับ เซลีน่า ถ้าคุณลุงคนนั้นใช้ไม้เท้าตีฉัน คุณจะเข้ามาช่วยฉันใช่รึเปล่าคะ ไม่อยากเจ็บตัว แน่นอนอยู่แล้วครับ เดี๋ยวก่อนจะทำอะไรน่ะเซลีน่า พอเห็นภาพนี้แล้ว ก็พาลนึกถึงเรื่องในอดีตขึ้นมา ทั้งความทรงจำที่อยากลืมเลือน และความทรงจำแย่ๆที่เพิ่งเข้ามาในหัว เพราะอย่างนี้เลยนิ่งดูดายไม่ได้ พอได้แล้วค่ะ อะไรของเธอ รู้รึเปล่าว่ากำลังพูดอยู่กับใคร เป็นขุนนางเรอะ ถึงจะแต่งตัวบ้าน ๆ ก็เถอะ ฉันกำลังสั่งสอนเจ้าเด็กนี่อย่ามายุ่งได้ไหม ถ้าขุนนางอย่างเราไม่เชือดไก่ให้ลิงดูบ้าง จะรักษากฎระเบียบของสังคมไว้ได้ยังไง ก็ตนเองไม่ใช่หรอที่เบียดรถม้าเข้ามาบนถนนแคบ ๆ ยังมีหน้ามาโทษเด็กอีก ชู่ ๆ เบา ๆ หน่อยสิ เกิดตาแก่นั่นได้ยินขึ้นมาจะซวยเอานะ ทะ ทำอะไรของแกเนี่ย กล้าดียังไง คนไร้มารยาทอย่างแกไม่ใช่ขุนนางแน่ ฉันจะไปเรียกหน่วยรักษาความปลอดภัยมาเดี๋ยวนี้ พอดีเลยค่ะ ฉันจะได้บอกพวกเขาว่าคุณใช้ไม้เท้าทุบตีฉัน พูดอะไรบ้า ๆ เมื่อกี้แกเป็นคนหักไม้เท้าของฉันเองนะ โวยวายอะไรกัน ทีคุณยังโยนความผิดให้เด็กคนนี้ได้เลย ฉันก็แค่ทำแบบเดียวกันที่คุณทำ ฮ่ะ ฮ่ะ <laughs> ใช่แล้ว เด็กคนนี้ไม่ได้ผิดสักหน่อย ถนนตรงนี้ไม่ควรขับรถม้าเร็วอยู่แล้ว ถ้าหากหน่วยรักษาความปลอดภัยมาเมื่อไหร่ พวกเราจะเป็นพยานให้เอง ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคุณหนู เดี๋ยวพวกเราจะช่วยอีกแรง เอายังไงดี จะเรียกหน่วยรักษาความปลอดภัยไหม กะแก คิดว่าฉันเป็นใครฮะ วันนี้ฉันมีธุระต้องรีบไปทำ ฝากไว้ก่อนเถอะ ออกรถสิ เออครับ ฟังนะเจ้าหนู โลกนี้มีแต่คนแปลกๆเต็มไปหมด วันหลังต้องระวังให้ดีล่ะ คนที่แปลกที่สุดตรงนี้ก็น่าจะเป็นคุณนั่นแหละ รีบไปกันเถอะ ขอบคุณนะครับเลดี้ ขอบคุณครับ มีอะไรเหรอคะ เข่าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไหนบอกว่าไม่อยากเจ็บตัวไง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะลงมือทำอะไรแบบนี้เอง แถมยังไม่ลังเลสักนิด ทีแรกฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรแบบนี้หรอกค่ะ แต่ตาลุงนั่นทำตัวกั่งจนทำให้ฉันโมโห อยู่ๆก็ถูกความเหนื่อยล้าโหมเข้าใส่ วันนี้ฉันอยากกลับแล้วล่ะ เข้าใจแล้วครับ งั้นใช้ถนนเส้นที่คนน้อยๆ กลับไปที่โรงจอดรถม้ากันเถอะ ไม่เป็นไรค่ะ เอาเส้นทางที่ใกล้ที่สุดดีกว่า ต่อให้คนเยอะก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ค่ะ อยู่ๆฉันก็รู้สึกเพลียขึ้นมา หืม หน้าซีดจริงๆด้วย รีบกลับดีกว่า แต่ผมขอจัดการพวกหนูโสโครกตรงนั้นก่อนนะครับ หนู ทำไมอยู่ๆก็มีพวกกุ้ยข้างถนนโผล่มา อย่างกับนิยายเลย อ้าว ก็นี่นิยายนี่หว่า ปล่อยฉันไปเถอะ งั้นซีนนี้ยกให้ลูคัสโชว์เทพไปแล้วกัน ถอยไปก่อนเซลีน่า พวกเรามีเงินอยู่เท่านี้ น่าจะพอผ่านไปได้ใช่ไหม ว่าไงล่ะ เอ๊ะ ตั้งใจหลีกเลี่ยงความรุนแรงเพื่อเราเหรอ แค่เงินอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ งั้นต้องการอะไร เจ้านายของพวกเราสั่งให้มาจับตัวสาวน้อยไร้มารยาทที่ปลอมตัวเป็นขุนนาง ไปสั่งสอนให้หลาบจำ เอ่อ ตาลุงนั่นเหรอ เออ เป็นงี้นี่เอง สรุปว่าพวกแกไม่เจียมเนื้อเจียมตัวเลยสินะ คิดจะแตะต้องเลดี้ท่านนี้โดยไม่เกรงกลัวอัศวินอย่างฉันสินะ งั้นถ้าถูกฆ่าขึ้นมา ก็อย่ามาบ่นกันก็แล้วกัน นี่เหรอใบหน้าที่แท้จริงของอัศวินลูคัส บรรยากาศเปลี่ยนไปเลย เอ่อ ลูคัส ถ้าเรื่องลุกลามใหญ่โตขึ้นมาท่านพ่อกับท่านแม่จะเป็นห่วงเอานะ คะ ขืนมีคนตายขึ้นมาเรื่องต้องไปถึงท่านดยุคไวท์แน่ เขาอาจจะกังวลกับเราอีกก็ได้ถ้ารู้ว่าเราถูกดักทำร้าย ให้ตายสิ ช่างเป็นหนูโสโครกที่ดวงดีจังเลยนะพวกแกเนี่ย พวกแกต้องสำนึกบุญคุณของเลดี้ท่านนี้ไว้ให้มากๆล่ะ เข้าใจแล้วก็รีบไสหัวไปซะ คิดว่าแน่นักเหรอไอ้เบื้อก พวกแกก็อย่าปอดแหกสิวะ มันก็แค่ตัวคนเดียว ไม่ต้องไปกลัว รุมมันเลย ขอโทษนะครับเลดี้ ละอึอึดอัดจัง กอดแน่นขนาดนี้หายใจไม่ออก ถ้าคุณดิ้นผมจะลำบากนะครับ งั้นไม่ต้องอยู่ท่านี้ก็ได้มั้งคะ โอ๊ย โอ๊ย งั้นก็กอดผมไว้แน่นๆสิครับเลดี้ ฟู อย่าบอกนะว่าคุณคิดจะใช้ฉันเป็นเกราะกำบัง ผมไม่ได้คิดแบบนั้นอยู่แล้วล่ะครับ เลดี้ หืม สุดยอดเลยเจน สมกับเป็นนักจับหนูมือหนึ่งของเรา โอ้โห คิดเหรอว่าคนที่เป็นสาวใช้มาสิบปีอย่างฉัน จะปล่อยให้หนูมาเพ่นพ่านอยู่ในครัวของเราได้ กะ เก่งจังเลยจ้ะ <laughs> ใส่ถุงนี่สิครับ เดี๋ยวผมเอาไปทิ้งให้เอง ฟื้นแล้วเหรอ ดวงดีเหมือนกันนี่ที่รอดจากเงื้อมือของเจนมาได้ ขอโทษนะฉันรักษาบาดแผลไม่เป็นหรอก พอดีฉันไม่ได้เก่งเรื่องใช้เวทมนตร์รักษาเท่าไหร่ เพราะไม่เคยฝึกจริงๆจังๆ เป็นแค่เด็กรับใช้คนนึงเท่านั้น เป็นแค่ข้ารับใช้ คนคนนั้นก็คงจะคิดเหมือนกัน ว่าเราไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัว อย่าเข้าไปใกล้คฤหาสน์อีกนะ ไม่งั้นแกเสร็จเจนแน่ ใช่แล้ว ตั้งสติหน่อย จะให้คุณหนูล่วงรู้ความรู้สึกของเราไม่ได้ ต่อให้ถูกคนทั้งโลกหัวเราะเยาะเราก็ไม่สนหรอก แต่ถ้าคุณหนูมองด้วยสายตาแบบนั้น ไม่ได้ จะปล่อยให้เลยเถิดไปมากกว่านี้ไม่ได้ แค่เกาะไว้เฉยๆไม่ให้เกะกะก็ว่ายากแล้ว ลูคัสน่าจะลำบากกว่าเราหลายเท่า แต่เขากลับไม่เหนื่อยหรือหอบเลย เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นอัศวินอัจฉริยะ อยู่ใกล้กันขนาดนี้ ได้ยินเสียงหัวใจชัดเจนมาก ปลอดภัยแล้วครับ เลิกเกร็งเถอะ ไม่ต้องเกาะได้แล้ว จะจบแล้วหรอคะ ถ้ารู้สึกเวียนหัวอีกก็บอกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปนั่งพัก ละ คิดว่าแค่นี้จะเล่นงานฉันได้เหรอ ตลกแล้ว รู้อยู่แล้วสินะ ลอร์ดลูคัส เรากลับได้รึยังคะ เข้าใจแล้วครับ งั้นรีบไปกันเถอะ น่าชีดเซียว เซลีน่า เจ็บตรงไหนรึเปล่าครับ ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เมื่อกี้เราก็คุ้มกันอย่างดีที่สุดแล้วนี่